สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Baw Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่เกม muclassic นะครับผม ตามคำเรียกร้องนะครับ มีคนอยากให้ผมมาทำสายเวทให้ดูบ้างนะครับ ว่า สายฟรีเนี่ยทำยังไงผ่าน บอสตัวแรกที่ว่ารับอาวุธอัครทูตได้นะครับผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับ โดยเวทตัวนี้ครับผ่านอัครทูตCP อยู่ที่ 1,800,000 นะครับ <coughs> คือผ่านพอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะว่าใช้ของประมาณไหนนะครับทุกคน อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมีคาถาก่อนนะครับคาถาเป็น 5 ชั้น อาวุธ 5 ชั้นนะครับผมส่วน option เนี่ยผมใช้ option ประมาณนี้นะครับ มี Attack Speed แล้วก็ ATK สำเร็จ skill DMG โจมตีเหนือชั้นนะครับ ข้างขวาก็เหมือนคล้ายๆกันเลยนะครับ ส่วน ตีบวกก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ บวกยังไปไม่ถึงไหนสักเท่าไหร่เนาะ ก็จะมีแค่สร้อยครับสร้อยบวก 20 แล้วก็ option สร้อยได้แค่บวก 8 เองนะ ส่วนแหวนยังไม่มี option บวกเลยครับ แล้วก็ชุดเนี่ยผมจะทำใช้เป็นประมาณ 4 ดาว 5 ดาวนะครับ ชุดเนี่ย ประมาณ 4 ดาวก็พอนะครับ จริงๆ 4 ดาวก็พอ สิ่งที่เราจะขาดมันจะอยู่ที่ damage นะครับ ส่วนปีกเนี่ยอยู่ที่บวก 38 นะครับ option ก็ยังไม่มีนะครับ option ยังไม่มีนะครับ บวก 38 นะ เนี่ยได้มาแล้วอันแรกนะครับ อันแรก <coughs> แล้วก็ หลักๆนะครับ ไอ้ที่คุณต้องมีนะครับก็คือ คุณต้องซื้อ ไอ้กิจกรรมนะครับ วันที่ 3 นะครับ อันสุดท้ายนะครับ 16,888 ปีกนะครับ อันนี้นะครับควรซื้อนะฮะต้องซื้อนะครับ เอามาตีปีก ส่วนกิจกรรมวันที่ 2 เนี่ยที่ผมซื้ออยู่ก็คือ 888 นะครับ ทีนี้มาดูส่วนของ skill กันบ้างนะครับ skill ที่ใช้นะครับ skill ที่ใช้จะมีเป็นอุกกาบาตครับ มังกรไฟครับ แล้วก็ทอร์นาโดครับ ส่วนคำสาปพิษนี้ไม่ได้ใช้นะฮะ แล้วก็ออโรราครับ อุกกาบาตมังกรไฟ ออโรราแล้วก็ทอร์นาโดนะครับ หลักๆที่ใช้ในการผ่านบอสตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือตอนนี้ก็ได้อาวุธมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ จริงๆCP ไม่ถึง 1.8 ล้านหรอกครับ แต่ว่าที่มันเยอะเพราะว่าเยอะจากพวกอุปกรณ์ป้องกันนะครับ ก็ทำไว้หลายชั้น มันจะผ่านพอดีเป๊ะเลยครับมาแล้วมาดูในส่วนของโจมตีนะครับ โจมตีจะอยู่ที่ 12,500 นะครับ ถึง 18,700 นะครับ ส่วนป้องกันจะอยู่ที่ 9,179 นะครับ ส่วนตัว status นะครับ ตามนี้นะครับ AG STR 369 นะครับ ส่วน AG อยู่ที่ 3,000 นะฮะ ส่วน INT เนี่ยอยู่ที่ 4,291 นะครับ เลเวลอยู่ที่ 266 นะครับ ยังไงก็สามารถทำตามกันได้นะครับผม โอเคนะครับ ในส่วนของนักเวทก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน ยังไงใครอยากจะให้ทำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ test ไปจนถึงคาถา ชิ้นที่2นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปกันอีกทีนะครับ โอเคนะฮะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมใครยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมโอเค สวัสดีครับ